สวนทุเรียนติดลำธารจังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ แปลงนี้ค่ะพาชมสวนทุเรียนติดลำธารจังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่ 37 ไร่ค่ะ ตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ ทุเรียนเกือบ 400 ต้นนะคะ และมะยงชิด 400 ต้นค่ะ พร้อมบ้านพัก อีก 3 หลังค่ะ แปลงนี้ติดลำธารเกือบ 250 เมตรเลยนะคะ ติดถนนสาธารณะค่ะ ก่อนทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่เพียง 9 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แปลงนี้สวยและน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินผืนใหญ่นะคะ พร้อมสวนผลไม้ เดี๋ยวแพนกล้องให้ชมนะคะ เนื้อที่ 37 ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ติดลำธารกว้าง ประมาณ 250 เมตรนะคะ บนพื้นที่นะคะ มีบ้านพักตากอากาศ 2 หลัง มีบ้านหลัก 1 หลัง แล้วก็มีเรือรับรอง 2 หลังนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศท้ายแปลงก่อนค่ะ เดี๋ยวพาไปชมภายในสวนผลไม้นะคะ ด้านท้ายแปลงนะคะ ซึ่งติดคลองเนี่ยจะเป็นก้อนหินแบบนี้เลยค่ะ ช่วงนี้น้ำอาจจะขุ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่า ฝนตกหนักค่ะเมื่อคืนนี้ เป็นก้อนหินแบบนี้ค่ะ ถ้าเคลียร์ลิงด้านท้ายแปลงสวยมากๆค่ะ นี่นะคะ ธรรมชาติมากๆค่ะ แล้วก็เป็นก้อนหินแบบนี้เลย ยาวไป 250 เมตร ฝั่งนี้ค่ะ เป็นเขตนครนายก ส่วนฝั่งนี้เป็นเขตอำเภอเมืองนะคะ ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ เป็นรอยต่อระหว่าง 2 จังหวัดค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดด้านบนกันนะคะ เราอยู่ด้านท้ายแปลงเลยนะคะ ด้านท้ายแปลงก็จะมีมะขามมังคุดลองกองที่ปลูกเสริมขึ้นมาแนวน้ำเป็นกอไผ่ค่ะ ยาวไป 250 เมตรเลยนะคะ ได้เห็นวิวเขาชัดเจนค่ะ ตรงนี้เป็น ฝั่งอุทยานนะคะ ฝั่งอุทยานเขาใหญ่ 9 กิโลเมตรค่ะ เรามาเริ่มดูตั้งแต่หน้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านค่ะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ เข้ามาจากถนนหลัก 4005 เนี่ย เข้ามาประมาณ 500 เมตรนะคะ เข้าจากถนนหลัก 500 เมตรค่ะ เป็นถนนคอนกรีตค่ะ 37 ไร่ ตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ บ้านเลขที่ 210 นะคะ ไร่ละ 1,300,000 บาทค่ะ ทุเรียน 300 ต้น มะยงชิด 400 นะคะ เดี๋ยวพาไปชมทุเรียนที่ออกผลผลิตนะคะ เรามาถ่ายนี่คือเดือนพฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกเลยนะคะ บางส่วนก็ตัดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะทุเรียนนะ ทุกต้นมีชื่อกำกับมีวันนะคะ มีวันนี่ค่ะ มีชื่อกำกับ มีวันที่จะเก็บ มีวันที่จะปลูกนะคะ มีคนดูแลนะคะ มีคนดูแลต่อค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของบ้านพักนะคะ ก็มีบ้านหลังสีเขียวนี่ค่ะ1หลังค่ะ แล้วหลังสีขาวนี่เป็นบ้านยกพื้นนะคะ เป็นบ้านสไตล์รีสอร์ท2หลังค่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในให้ดูนะคะ จะถ่ายบริเวณด้านนอกแล้วก็ภาพมุมสูงของสวนและริมลำธารค่ะ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ37ไร่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกไร่ละ 1,300,000 บาทเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะติดถนนสาธารณะด้านหลังติดลำธารกว่า250เมตรค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนนะคะ เนี่ยค่ะบ้านพักบ้านปูนชั้นเดียวค่ะเป็นห้องกว้างๆค่ะ ตรงนี้ในส่วนของมะยงชิดแล้วก็มังคุดนะคะเดี๋ยวไปดูในสวนทุเรียนกันต่อค่ะ ติดแอร์ตัวใหญ่ๆไว้3ตัวเลยนะคะบ้านหลังนี้ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบค่ะ เรียกว่าต้นไม้แทบจะเต็มพื้นที่เลยนะคะ มองเห็นวิวภูเขาสวยงาม ด้านหลังก็ยังติดลำธารด้วย เนื้อที่ 37 ไร่ ราคาขายไร่ละ 1,300,000 บาท บ้านเลขที่ 120 ตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จ นัดชมขอให้นัดชมล่วงหน้านะคะ เบอร์โทรค่ะ 0910096124 และ 0910139988 2 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ ต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ แปลงนี้แปลงใหญ่เนื้อที่เยอะอาจจะเดินไม่หมดนะคะ เดี๋ยวให้ชมภาพมุมสูงค่ะ ก็ต้องขอฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ ท่านที่กำลังมองหาสวนผลไม้แปลงใหญ่ๆติดน้ำนะคะ จะซื้อทำรีสอร์ท ซื้อเก็บซื้อเก็งกำไรนะคะ สามารถแบ่งขายได้นะคะ ด้านหลังติดน้ำกว้างถึง 250 เมตรเลยทีเดียวค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของที่ดินค่ะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาถ่ายทำการตลาดขาย ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชม เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะคะ พร้อมภาพมุมสูงค่ะ วันนี้สาและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มีโซนมะยงชิดค่ะ 400 ต้น